ไปอัปเดตกันต่อนะคะคุณผู้ชมกับคดีความ Forex 3D นะคะที่ล่าสุดค่ะทางใบเตยแล้วก็ดีเจแมนได้เจอหน้ากันในรอบ 2 เดือนนะคะซึ่งทั้งคู่ก็ได้กอดกันร้องไห้ค่ะ2 เดือนแล้วนะคะที่นักร้องสาวใบเตยสุธีวันและสามีดีเจแมนพัฒนพลได้ถูกคุมตัวเข้าเรือนจำในคดีร่วมกันฉ้อโกงแชร์ Forex 3D เนื่องจากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะเห็นว่ามีการกระทำเป็นขบวนการมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากส่งผลเสียเป็นวงกว้างล่าสุดเมื่อวานนี้ 10 กรกฎาคม 2566 เจ้าหน้าที่ได้นำตัวใบเตยดีเจแมนและพวกมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งแรกค่ะและเป็นการเจอหน้ากันในรอบ 2 เดือนของทั้งคู่นะคะนับตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ได้โดนควบคุมตัวซึ่งทั้งคู่ดูซูบผอมลงค่ะด้านใบเตยถึงกับร่ำไห้ออกมาขณะที่เดินเข้าห้องพิจารณาคดีโดยดีเจแมนได้โอบให้กำลังใจภรรยาและตอนอยู่ในห้องพิจารณาคดีใบเตยก็นั่งร้องไห้อย่างหนักดีเจแมนจึงเอามือลูบหัวเพื่อปลอบใจภรรยาค่ะก่อนที่จะร้องไห้ตามออกมาซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่ภายในห้องพิจารณาคดีทั้งคู่ก็ได้มีการพูดคุยกันและจับมือกันตลอดเวลาโดยพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 5 ได้ทำคำร้องขอเลื่อนการตรวจพยานหลักฐานออกไปก่อนนะคะโดยให้เหตุผลว่ายังรอสำเนาสำนวนคดีจากทางกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งมีเอกสารประมาณ 700,000 แผ่นเนื่องจากในคดีดังกล่าวมีการสอบพยานไปเกือบ 10,000 ปากจึงจำเป็นต้องใช้เวลาในการรวบรวมสำเนาสำนวนคดีจึงขอเลื่อนไปอีก 2 เดือนค่ะ ขณะที่ฝ่ายทนายจำเลยก็เห็นว่าพนักงานอัยการเคยยื่นคำร้องขอเลื่อนนัดตรวจพยานหลักฐานมาแล้ว1ครั้งและครั้งนี้ก็ยังขอเลื่อนอีกทำให้คดีมีความล่าช้าผู้ต้องหาต้องถูกคุมขังในเรือนจำต่อไปอีกจึงขอให้การเลื่อนครั้งต่อไปเป็นครั้งสุดท้ายต่อมาศาลจึงมีคำสั่งให้เลื่อนนัดตรวจพยานหลักฐานไปเป็นวันที่ 11 กันยายน 2566 เวลา 13 นาฬิกาค่ะ